สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่อง การดูแลฟันของเรา นะครับ ฟันของเราเนี่ยอยู่ในช่องปากนะครับทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหาร การออกเสียงเวลาเราพูดเนี่ยฟันจะทำให้เราสามารถออกเสียงได้ชัดนะครับ แล้วก็เสริมบุคลิกบนใบหน้านะครับ ก็คือทำให้ใบหน้าเนี่ยดูสวยงามดูหล่อ นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับโครงสร้างของฟันกันนะครับ ว่าโครงสร้างของฟันเนี่ย มีอะไรบ้าง ชั้นนอกสุดนะครับ ก็จะเป็นชั้นเคลือบฟันนะครับ เป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุด นะครับ ในส่วนเนี้ยจะไม่มีเส้นประสาทหรือหลอดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟันผุ นะครับ จะไม่มีอาการปวดบริเวณนี้ ต่อมาก็คือชั้นเนื้อฟันนะครับ ชั้นเนื้อฟันเนี่ยก็จะมีรูเล็กๆอยู่มากมายนะครับ เป็นที่อยู่ของเส้นประสาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอาการฟันผุเนี่ยในชั้นนี้จะผู้ป่วยจะมีอาการเสียวฟัน นะครับ ต่อไป ชั้นโพรงประสาท ชั้นโพรงประสาทเดี๋ยวจะมีเส้นประสาทแล้วก็หลอดเลือดมาเลี้ยงอยู่นะครับ ในชั้นนี้เนี่ย จะทำให้ มีความรู้สึกนะครับ ร้อนเย็นเสียวฟันอะไรต่างๆ มากมาย จะรับความรู้สึกอยู่ที่ชั้นนี้ และชั้นนี้เนี่ยเมื่อมีการผุเนี่ยจะไม่สามารถที่จะอุดฟันได้ ชั้นรากฟันนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ยึดระหว่างฟันกับเหงือกนะครับ แล้วเหงือกเนี่ยก็จะไปยึดกับกระดูกขากรรไกร นะครับทำให้ มีความมั่นคงของฟันนะครับ กับเหงือก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหน้าที่ของฟันแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง ฟันเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน นะครับ และลักษณะพิเศษก็จะแตกต่างกัน นะครับ ฟันหน้า หรือฟันตัดนะครับ อยู่บริเวณหน้าสุด นะครับ มีทั้งหมด 8 ซี่ นะครับทำหน้าที่ในการ กัดอาหาร ตัดอาหาร นะครับ ต่อมาก็คือฟันเคี้ยว ฟันเคี้ยวมีทั้งหมด 4 ซี่ และมีรากฟันที่ยาวที่สุดนะครับ เป็นฟันส่วนที่แข็งแรงที่สุดนะครับ มีลักษณะปลายแหลม ทำหน้าที่ในการฉีกอาหาร ฟันกรามน้อยนะครับ มีทั้งหมด 8 ซี่ มีลักษณะคล้ายฟันกราม แต่มีขนาดเล็กกว่านะครับทำหน้าที่ร่วมกับฟันกรามในการบดเคี้ยวอาหาร ส่วนฟันกรามนะครับ จะมีเป็นฟันที่มีลักษณะใหญ่ที่สุดนะครับ มีทำหน้าที่ในการขบเคี้ยวอาหาร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังทำงานร่วมกับฟันเคี้ยวในการควบคุมทิศทางการเคลื่อนไหวของขากรรไกรด้วย การดูแลรักษาฟันนะครับ เราก็ต้องดูแลรักษาฟันของเราให้แข็งแรงสะอาดอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่จะได้ฟันไม่ผุไม่เป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับฟันและเหงือกนะครับ คราวนี้วิธีการดูแลรักษาฟันก็คือ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง นะครับ ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ รับประทานวิตามินแล้วก็ แร่ธาตุนะครับ เพื่อที่จะทำให้ฟันแข็งแรง ตรวจสุขภาพฟันโดยแพทย์นะครับ ทุกๆ 6 เดือน ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย